อ้าวพี่คอปเตอร์ โอ้โหฝังฝังพี่พิมพ์ทั้งเป็นเลยเหรอพี่คอปเตอร์ พี่คอปเตอร์อ๋อพี่คอปเตอร์ฝังพี่พิมพ์ทั้งเป็นเลย เดี๋ยวให้แม่ตักน้ำมานะทรายมันแน่น ฟิล์มรับตาเอ้ย โอ้ บอกให้ตักใส่พี่พี่ไม่ใช่ใส่ พี่คอปเตอร์สวัสดีครับวันนี้พี่คอปเตอร์มาทำอะไรครับพี่คอปเตอร์มาเล่นรถแมคโคร มีรถอะไรบ้างรถไหนไหนดูสิอันนี้รถอะไรลูก
นี่รถ
โอ้อันนี้รถยก
รถยกของ
รถยกของ
รถ
รถแมคโคร
รถคอตาก
แมคโครตักเหรอลูกแมคโครตักดิน
นี่ดีรถโจก
โอ้รถโจกก็มีโอ้โห
รถโจกรถยก
โอ้รถยกอืมมีเยอะแยะเลยเนาะ ระวังทรายเข้าตานะลูก <laughs> เออวันนี้จะขุดทำอะไรครับ แมคโครคันนี้มันขุดแรงจังอ้าวไม่ใช่แมคโครขุด คนขุดนี่นะน้องคูเปอร์ทำอะไรครับน้องคูเปอร์
รถจก
น้องคูเปอร์เอารถ เอารถอะไรรถรถเครนมาขนทรายน้องคูเปอร์ แหมน้องคูเปอร์เอารถเครนมาขนทรายอืมโอ้โหอะไร ยกดินใส่อืม แล้วจะเอาจะเอาดินมาเทที่ไหนครับพี่คอปเตอร์
ได้ทีนี้ไง
อ๋อ
เทนี้
ทางยังสร้างไม่เสร็จเลย
เบ เบ
อ้าวพี่คอปเตอร์ โอ้โหฝังฝังพี่พิมพ์ทั้งเป็นเลยเหรอพี่คอปเตอร์ พี่คอปเตอร์อ๋อพี่คอปเตอร์ฝังพี่พิมพ์ทั้งเป็นเลย แล้วพี่พิมพ์จะออกได้ไหมเนี่ย ฮะ อ้าวพี่พิมพ์มีนมด้วยเอ๊ะ โอ้โห ไอ้นมพี่พิมพ์ใหญ่เลย พี่พิมพ์กลายเป็นคนอ้วนเลยเหรอฮะ พี่พิมพ์กลายเป็นคนอ้วนเลยไอ้พี่คอปเตอร์ดึงดึงพี่พิมพ์ช่วยพี่พิมพ์หน่อยเร็ว เอ้ยเร็วเร็วเร็วอ๋อเร็วเร็วพี่พี่พิมพ์โดนทรายดูดไปทั้งตัวแล้วครึ่งตัวแล้วอ๋อขุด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  ขุดเลยขุดเลย เร็วเร็วเร็ว ทรายจะดูดพี่พิมพ์มาแล้วเร็วเร็ว เร็ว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  เร็วขุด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  พี่คอปเตอร์พี่คอปเตอร์ ช่วยชีวิตพี่พิมพ์นะครับ โดย โดยการขุดท่าหมาเฮ้ยเอาดึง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  อ๋อได้แล้วได้แล้ว เอ้ยพี่พิมพ์ออกได้แล้วสายเข้าตาพี่คอปเตอร์ด้วยครับ เฮ้ยพี่คอปเตอร์ รถแมคโครลงน้ำแล้วไปเก็บรถพี่คอปเตอร์เร็ว เอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย พี่คอปเตอร์แมคโครลงน้ำไปแล้ว อ้าวเปิดอะไรเก็บเลยลูก ลาย เอาลงน้ำทำไมลูก <laughs> เอา มันไหลลงทะเลนะ เอา เอา
น้ำ
น้ำ น้ำ
น้ำบัน
<laughs>
โอ้ ไหนไหนไหนลองว่ายน้ำให้ดูซิ ว้าย โอ้ยไหนซุปเปอร์ว่ายน้ำดิ อ้าวมาแล้ว
แม่
อ่ะเดี๋ยวขึ้นมาอีกเดี๋ยวขึ้นมาอีกเดี๋ยวขึ้นมาอีกขึ้นอีก อ่ะเดี๋ยวขึ้นมาอีกเดี๋ยวขึ้นมาอีก มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้ว โอ้ย พี่ครับขึ้นมาแล้วโอ้ย มาตรงนี้ลูกมาตรงนี้
อ่ามาดู pop it พี่ฟิล์มนะครับ pop it อะไรพี่ฟิล์ม
Pop it เอ่อทรายครับ
pop it เป็ด <laughs>
เอานึกว่าถามว่าดินอะไร
อ้าว ไหนดูสิเอาเลยเอ๊บ ตบก่อนตบก่อน เอามาลุ้นว่าจะเป็นไหม โอ้โห
พี่คอปทำอะไร
ขับปูครับ
เขาทำอะไรนะ
ปู
ทำหาปูเหรอ พี่คอปเห็นรูปูอยู่ตรงนี้เหรอ มันจะมีไหมเนี่ยปูเนี่ย แม่ว่ามันไม่มีหรอก มีไหม
นี่เนี่ยดู
ไหน
แม่ปูไหม
ไหนครับ ใช่เหรอไม่ใช่
ไม่เอา
อ่ะพี่ฟิล์มเป็นอะไรเนี่ย อ้าวพี่ฟิล์มกลายเป็นคนท้องมาแล้วลูกพี่คอปเตอร์ <laughs> พี่ฟิล์มกลายเป็นคนท้องมาแล้ว ทำคลอดพี่คอปเตอร์ทำคลอดให้พี่ฟิล์มหน่อยเร็ว ทำคลอดพี่พี่ฟิล์มยังไง เร็ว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  <laughs> เอ้ย
ไปเร็วๆ
พี่ฟิล์มมาเล่นน้ำทะเลกลายเป็นคนท้องมาแล้ว
คอปเตอร์ช่วยพี่ฟิล์มแล้ว
เอาพี่ฟิล์มทำไงเอาทำทำ <laughs> เค็มหมดเลย เดี๋ยวช่วยพี่ฟิล์มหน่อยเร็ว พี่ก็จะช่วยยังไงช่วยพี่ฟิล์มหน่อย อ่ะอย่าไปตีนมพี่ฟิล์ม เออช่วยพี่ฟิล์มหน่อยเร็ว อ่ะดึงพี่ฟิล์มขึ้นดึงพี่ฟิล์มขึ้น โอ้โอ้ดึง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  อ่ะ หาวิธีช่วยแล้วพี่ก็เตยหาวิธีช่วยเอ้า จะช่วยยังไงพี่ก็เตยช่วยพี่ฟิล์มยังไงครับน้องๆมาดูซิว่าพี่ก็เตยจะช่วยพี่ฟิล์มได้ไหม อ้าว เออพี่ก็เตยเร็วมาช่วยพี่ฟิล์มเร็ว เร็ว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  อ้าวน้ำมาเทแล้ว เอาน้ำมาเททำไมลูก ให้ทรายมันละลายเหรอครับขนทรายออกขนทรายออก โอ้ย โอ้ยถ้าขุด ถ้าขุดเหมือนหมาเลย เร็ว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 
น้ำมาใส่พี่
เร็วเร็วเร็วทรายดูดพี่ฟิล์มไปทั้งตัวแล้ว
หาดึงช่วยกัน
เร็ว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 ช่วยพี่ฟิล์มหนึ่ง อ๋อ
โอ้ ทุกอย่างเป็นสีฟ้า
ขึ้นมาครึ่งตัวแล้วเอาขุดขุดขุด
สีฟ้า ไม่ควรพี่คอปเตอร์ทำยังไงดีเอาน้ำมาใส่เอาทำเอา
เร็วเร็วไป
สีฟ้า
เอาน้ำมาใส่ลูกเอาน้ำมาใส่ เออเทลงเลย เอาดึงดึงดึงไปเฟียมหน่อยลูกดึงไปเฟียมหน่อย เดี๋ยวให้แม่ตักน้ำมานะทรายมันแน่น เฟียมรับตาเอ้ย
พี่พอด
โอ้ย บอกให้ตักใส่พี่พีไม่ใช่ใส่พี่คอปเตอร์
พี่ฟิล์ม
สะ เอ้ยใส่ สาใส่พี่ฟิล์มแม่ไม่ใช่สาใส่พี่คอปเตอร์ เออ
เอาไหมเอาไหม
เอาไหมไม่ไม่ไม่เอามา เอ้ยออกได้หรือยังออกได้หรือยังแม่ก้อยดึงหน่อยแม่ก้อยดึงหน่อยเร็ว สายเข้าตา